สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะอธิบายนะคะในเนื้อหาบทที่ สอง เรื่องฟังก์ชันหลายตัวแปรและอนุพันธ์ย่อยนะคะ จากที่เราทราบมาเบื้องต้นนะคะ ที่ครูได้แนะนำฟังก์ชัน สอง ตัวแปรหรือมากกว่า ก็จะปรากฏอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมที่เราจะต้องทราบฐานแล้วก็สูง ก็จะถือว่าเป็นฟังก์ชัน สอง ตัวแปรอิสระก็คือฐานแล้วก็สูง ส่วน A ก็คือตัวแปรตาม ก็คือได้ค่าที่เราคำนวณออกมาเป็นพื้นที่นะคะ หรือจะเป็นการหาปริมาตร เราก็จะต้องทราบ สาม ตัวแปรที่เกี่ยวข้องก็คือกว้างยาวสูง อันนี้จะถือว่าเป็นฟังก์ชันตัวแปร สาม ที่มี สาม ตัวแปรอิสระนะคะ หรือฟังก์ชันอื่นๆ ก็ในการหาพวกค่าเฉลี่ยอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ในตอนเริ่มต้นหลังจากที่เรารู้จักฟังก์ชันหลายตัวแปรแล้ว เราก็จะมาพูดถึงการเขียนโดเมนนะคะ ซึ่งครูได้อธิบายไปพอสมควรแล้วว่าโดเมนก็จะดูที่ตัวหน้าตาของลักษณะของฟังก์ชันนะเป็นหลัก ถ้าอยู่ในรูปของรากที่เป็นเลขคู่ อย่างเช่นรากที่สอง รากที่สี่ โดยทั่วไปค่าข้างในจะต้องกำหนดไว้เป็นค่าบวกเสมอ หรือตัวที่เป็นเศษส่วน ตัวเศษไม่มีปัญหานะคะ แต่ส่วนห้ามเป็นศูนย์ เพราะนั้นในตัวอย่างนี้ก็จะเห็นฟังก์ชัน f อยู่ในรูปรากที่สองของ หนึ่งลบ x กำลังสองลบ y กำลังสอง ซึ่งเราจะเห็นว่าด้านในก็คือ หนึ่งลบ x กำลังสองลบ y กำลังสอง จะต้องมีค่าเป็นบวกเสมอ หรือเขียนในรูปอีกแบบหนึ่งนะคะ จากการที่ย้ายข้างก็คือเราเราอาจจะเขียนกำหนดว่าโดเมนของตัวที่เป็นข้างในก็คือตัวหนึ่งนะตัวเลขหนึ่งนะ หนึ่งลบ x กำลังสองลบ y กำลังสองนั้นมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์หรือแก้ย้ายข้างอาสมการนะคะ ก็จะได้หน้าตาที่เห็นเนาะหรือที่เป็นตัวส่วนนะคะ ก็จะกำหนดว่าตัวส่วนห้ามเป็นเลขศูนย์แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันทั่วไปนะคะ อยู่ในรูป polynomial นะอาจจะเป็นกำลังสองหรือคูณกัน ตัวนี้ไม่มีปัญหานะคะ ตัวโดเมนก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามี input ก็คือตัวแปรอิสระทั้งหมดกี่ตัว ถ้าเรามี สี่ ตัวอย่างในตัวอย่างนี้ในฟังก์ชัน h นะ ก็จะระบุโดเมนก็คือกำลังเป็นจำนวนจริง cross กันทั้งหมด สี่ ครั้ง หรือเขียนในรูป r กำลังสี่ก็ได้นะคะ จากนั้นครูได้พาเราวาดหน้าตาของโดเมนนะคะ การวาดหน้าตาโดเมนก็คือการวาดตัวที่เป็นเส้นหรือจะเป็นบริเวณที่อยู่บนระนาบ x y อันนี้เราจะวาดสำหรับกรณีฟังก์ชัน สอง ตัวแปรอิสระ แล้วตัวฟังก์ชันนะคะ เมื่อเรามี input ก็คือโดเมน output ก็คือส่วนที่เรียกว่า range นะคะ เพราะนั้น x y ที่เป็นโดเมน หนึ่ง จุดจะให้ค่าข้างบนที่เรียกว่า output หรือว่า range หนึ่ง จุดที่ตรงกัน อันนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเรามีโดเมนตามรูปที่แรงเงาด้านล่างก็เป็นโดเมน D ทุกจุดก็จะให้ค่าความสูงตามแต่ฟังก์ชันที่กำหนด นั้นอาจจะเห็นว่า output ก็จะอยู่ในรูปของผิวนะที่ลอยอยู่เหนือระนาบ x y ลักษณะเช่นนี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อก็คือส่วนที่เป็นลิมิตนะคะ เพราะว่าเวลาเราเรียนเกี่ยวกับฟังก์ชัน สอง ตัวแปรหรือว่าตัวแปรเดียวนะคะ ในแคลคูลัสหนึ่งเราก็จะหนีไม่พ้นการคำนวณหาพวกค่าฟังก์ชันนะคะ ซึ่งเราได้ทำในห้องไปแล้วนะ การหาค่าฟังก์ชันก็ง่ายๆก็คือแทนค่าลงไปเลยนะคะ ส่วนการหาค่าของลิมิตของฟังก์ชัน สอง ตัวแปรหรือมากกว่านั้นนะคะ เราก็จะทำในลักษณะใกล้เคียงนะคะ เพราะว่าปกติถ้าเป็นฟังก์ชันตัวแปรเดียว เราก็จะพิจารณาที่ลิมิตทางซ้ายแล้วก็ทางขวา ทีนี้ถ้าเป็นฟังก์ชันของ สอง ตัวแปรอย่างเงี้ย เวลาเราพิจารณานะคะ จะเห็นว่าเราก็ต้องพิจารณาหลายๆด้านเลยหรือว่าหลายๆทิศทางนะ ซึ่งหลักการยังคงใช้หลักการเดียวกันกับการหาลิมิตของฟังก์ชันตัวแปรเดียว แต่มีข้อที่จะต้องสังเกตอยู่บ้างนะคะ ถ้าเราแทนค่าของตัว x กับตัว y นะในฟังก์ชันในลิมิตแล้วเนี่ยพบว่าไม่มีปัญหาอะไร สามารถคำนวณค่าออกมาได้ อย่างนั้นก็ถือว่าลิมิตของฟังก์ชันหาค่าได้ไปเลยนะ ยกเว้นแต่ว่า กรณีที่เราเห็นแล้วมันมีปัญหา กรณีที่ลิมิตที่เราแทนค่านั้นอยู่ในรูปศูนย์ส่วนศูนย์ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาในลักษณะเดียวกันก็คืออาจจะใช้พีชคณิตนะเป็นตัวจัดการก็คืออาจจะแยกตัวประกอบนะหรือจะเป็นการหาหาคอนจูเกตในลักษณะเช่นกันเดียวกันนะคะอ่ามานี่มาดูตัวอย่างที่หนึ่ง อย่างเช่นครูกำหนดให้ตัวที่เป็นลิมิตหาลิมิตของรากที่สองข้างในเป็นฟังก์ชัน x กำลังสองบวก y กำลังสอง เราก็ใช้ทฤษฎีบทของลิมิตนะคะก็คือเวลาเราหาลิมิตของรากที่สองเราก็จะเอารากที่สองออกมาครอบไปข้างนอกนะคะและใส่ลิมิตของฟังก์ชันข้างในของเราก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองจากนั้นก็ใช้ทฤษฎีบทลิมิตได้เลยก็คืออใส่ตัวแปร x แทนค่าด้วยสามเพราะว่ามันเข้าใกล้สามแทนตัวแปร y ด้วยสี่ลองไปดูนะคะก็ได้สี่กำลังสองเพราะนั้นค่ารากตัวนี้ก็ออกมาเป็นคำตอบคือเลขห้านะคะในตัวอย่างที่สองลิมิตอยู่ในรูปผลหารนะคะแต่เมื่อเราลองแทนค่าแล้วจะพบว่าลิมิตของเศษกับส่วนนั้น ตัวส่วนไม่มีปัญหาคือไม่ได้เป็นศูนย์ดังนั้นจึงสามารถใช้ทฤษฎีบทของผลหารของลิมิตได้นะคะก็คือแทนค่าลงไปเลยนะแทน x เป็นหนึ่งนะแทน y เป็นสองอันนั้นข้างบนจะเป็นผลบวกข้างล่างเป็นผลลบนั้นคำตอบข้อนี้จะออกเป็นลบสาม นี้แต่ข้อสุดท้าย นะคะเป็นลิมิตของ x กำลังสองลบ y กำลังสองหารด้วย x ลบ y ตัวนี้ x เข้าใกล้หนึ่ง หนึ่งก็คือ x กับ y เท่ากัน จะเห็นว่าถ้าเราไปแทนค่าปุ๊บมันจะอยู่ในรูปศูนย์ส่วนศูนย์ดังนั้นจึงต้องแก้ปัญหาคือ ย้ายแยกตัวประกอบ x ลบ y นะกับ x บวก y ซึ่งเป็นตัวบนนะเป็น ผลต่างกำลังสอง ส่วน x ลบ y ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะและเราก็จัดการ ตัดตัดทอนกันเนื่องจากว่าตอนนี้นะตอนที่เราตัดทอนเนี่ยเรายังไม่ได้มีการแทนค่าลิมิตเพราะฉะนั้นตัวนี้มันยังไม่เป็นศูนย์นะคะก็คือยังสามารถที่จะใช้เทคนิคการ เขาบอกว่าแค่เข้าใกล้ใช่ไหมนั้นเราก็ตัดทอนไปก่อนเรียบร้อยเพราะฉะนั้นตอนจบก็คือเราจะแทนค่าเป็นลิมิตของ x บวก y เมื่อ x y เข้าใกล้หนึ่ง หนึ่ง ก็แทนค่ามาแล้วเรียกได้สองเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อสามนี่ก็สามารถหาได้นะคะคราวนี้เดี๋ยวจะมีลักษณะของลิมิตอีกรูปแบบหนึ่งนะคะซึ่งจะมีความละเอียดอ่อนแล้วก็ยากขึ้นมานิดหนึ่งนะคะส่วนมากเราจะเจอกับโจทย์ที่เป็นการหาความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะคะซึ่งเดี๋ยวครูก็จะอธิบายในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ